ต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดู งานของวันนี้นะครับผม ชมกันครับงานของวันนี้นะครับ วันนี้ก็กัดที่เหน็บกระบอกนะครับ ผมเป็นขาจับของที่เหน็บกระบอกนะครับผม สี่สิบตัวนะฮะใช้เองในค่ายนะครับผมแล้วก็แบ่งให้ลูกค้าบางคนที่อยากได้ขาเหน็บนะฮะนี่ยังไม่ได้ปัดเงายังไม่ได้เจาะรูฮะแต่ถ้าทำเสร็จจะเป็นอย่างนี้ฮะ ซูมให้ดูชัดๆนะครับ มือดำหน่อยนะครับผมมือช่างก็อย่างนี้แหละฮะ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้เจาะรูตับเกลียวอันนี้รูยึด กับกับหน้าไม้นะฮะ ดูว่าชัดหรือเปล่านะในกล้อง เนี่ยครับถ้าติดมาเดี๋ยวให้ชมนะฮะ ถ้าติดกับหน้าไม้จะเป็นทรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ เป็นขาจับของค่ายเราครับ เดี๋ยวผมจะเหน็บให้ดูนะครับผมเวลาใช้งานที่ใช้งานครับนี่ครับ
เดี๋ยวให้ดู
ที่เหน็บกระบอกแล้วก็เหน็บกดลงไปเลยครับปั๊บครับแน่นครับนี่ เวลาสายออกมันจะนิ่งครับผมสายจะออกตรงนะฮะ ไม่สะบัดครับเวลาดึงก็งัดออกอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะง่ายนะครับ กดเข้าเลยครับ ปั๊บ ดึงออกครับปุ๊บครับง่ายครับ แน่นครับตัวนี้ เป็นขาจับเนี่ยขาจับตัวนี้ฮะงานของวันนี้ โอเคครับงานทุกตัวเราทำเองนะครับผมอย่างกงไกนี่ก็กัดเองครับผมอลูมิเนียมฮะ นี่กัดเองงานปีกอย่างเงี้ยฮะกัดเองทั้งหมดนะครับผม standby สำหรับชุดยิงพร้อมยิงให้ลูกค้าชุดบนนะครับผมแล้วก็ สั่งลูกค้าที่สั่งเป็นอะไหล่มาก็แบ่งนะครับผมอย่างเชือกนะฮะเชือกผูกลูกดอกนี่ก็มีนะครับผมนี่เชือกทหาร สองจุดห้า เชือกไดนิม่านะครับผม นะท่านไหนถามมาก็แบ่งขายนะครับเมตรละสิบห้าบาทนะครับผม ฮะยังไม่รวมส่งนะครับผม อ่าพวกสาย พี อี ยางอะไรก็ยังเหลือเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยลงนะฮะทำวันนี้ทำเป็นคลิปสั้นก่อนทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมอัปเดตผลงานว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับผมยังไงลูกค้าที่สั่งหน้าไม้กับเราหรือว่าสั่งอะไรก็รอนิดนึงนะครับผมกำลังไล่เก็บงานให้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็